สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน หนึ่งพันแปดร้อย บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น
ด่วนค่ะเพจดังถอดรหัสรู้แล้วใครสั่งทหารหยุดรบเขมรค่ะสะเทือนกลาโหมที่แท้เป็นทหารขายชาติค่ะ ด่วนค่ะเพจไทยเบอร์มาเรเวย์ทางรถไฟสายมรณะถอดรหัสรู้แล้วใครสั่งการทหารหยุดรบเขมรค่ะงานนี้มีสะเทือนถึงกลาโหมที่แท้เป็นถึงนายทหารแต่ขายชาติค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพลโทบุญสินพัดกลางที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกค่ะได้บรรยายที่บวรปฐมอโศกค่ะจังหวัดนครปฐมกล่าวตอนหนึ่งว่าวันแรกที่มีการปะทะกับกัมพูชาโดย หก ชั่วโมงแรกได้มีคำสั่งให้หยุดค่ะแต่ตนขอไม่หยุดเพราะได้สตาร์ทแล้วโดยตนได้ขอร้องผู้บังคับบัญชาว่าไม่หยุดและได้ต่อรองไปหลายวันค่ะเมื่อผมไม่หยุดคนที่สั่งเขาก็ไปตั้งหลักใหม่ดังนั้นจึงไม่ได้หยุดถ้าหยุดผมต้องออกมาบอกว่าใครสั่งให้หยุดนะแล้วเขาก็จะอยู่ไม่ได้เพราะผมจะเอาแผ่นดินคืนแต่คุณมาสั่งให้หยุดนั่นคือโทษประหารของคุณเลยนะคะซึ่งพลโทบุญสินค่ะได้กล่าวว่าส่วนเหตุผลที่มีคำสั่งให้หยุดนั้นน่าจะมาจากการผิดแผนของเขมรค่ะเพราะว่าเขมรเคยทำเช่นนี้มาแล้วก็เข้าทางเขาเช่นเกิดการปะทะแล้วนำเรื่องขึ้นศาลโลกเพื่อที่จะเอาพื้นที่อย่างไรก็ตามค่ะผู้ใหญ่ในบ้านเราอาจจะมองในแง่ดีกลัวว่าจะเกิดความสูญเสียแต่ตนเห็นต่างคือต้องการเอาแผ่นดินคืนค่ะ
เหมือนกับคนโมโหกันมีคนดึงแขนไว้ นึกภาพออกนะครับ มันก็เลย ไม่รู้ว่าหลักฐานเกษียณตัวเองอยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลยพอบอกทีเขามากระซิบขออนุญาตครับแม่ทัพเตรียมรับส่งหน้าที่แล้วครับ <laughs> ก็เลยได้ออกจากพื้นที่ไปฝากเพื่อนไว้ต่อดูแล พวกมึงทำต่อแล้วกันก็รู้หมดแล้วล่ะอะไรเหลืออะไร ก็เลยได้ทำหน้าที่หลังจากนั้นมาก็พระเจ้าอยู่หัว กรมสมเด็จพระเทพท่านก็บอกว่าแม่ทัพกุ้ง ไปสอนเด็กๆต่อนะหลังเกษียณ ท่านผู้จัดการทหารบกก็บอกว่าท่าน คุณมาเป็นที่ปรึกษาผมงานของคุณก็ ไปพูดคุยกับพี่น้องเหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับแล้วก็ผมจะปรึกษาก็ต่อเมื่อ ผมมีเรื่องถ้าไม่มีเรื่องคุณก็ไปหาพบกับพี่น้องประชาชน ที่เกิดเริ่มปะทะกันปุ๊บให้หยุดเลยผมขอไม่หยุดครับเพราะผมสตาร์ทแล้วผมขอร้องผู้บัญชาว่า
ขอไม่หยุด
ไม่หยุดครับ ผมขอต่อรองไปหลายวัน บวกลบคูณหาร อ๋อท่านี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับผมไปต่อก่อนเพราะว่าผมเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว ถ้าหยุดผมต้องออกมาพูดว่าใครสั่งให้หยุด แล้วเขาจะอยู่ไม่ได้ครับ
อืม อืมอืม
เพราะว่าผมจะเอาแผ่นดินคืนแล้วคุณไม่หยุดนี่นั่นคือโทษประหารคุณเลยทีเดียวนะครับ มองผู้ใหญ่บ้านเราอาจจะมองว่ากลัวสูญเสียกลัวลูกน้องเราอาจจะมองในแง่ดีนะครับ
เออ
มองบวกว่า กลัวลูกน้องเราบาดเจ็บเสียชีวิต อย่ารบกันเลยน้องพอแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่ผม
อืม
คิดต่างกับท่านคือผมต้องการเอาแผ่นดินคืนในสิ่งที่เขามาอยู่นานแล้ว เช่นภูมะเขือ
ค่ะ
แล้วก็อยากปิดตาเมืองทมให้ให้เด็ดขาดซะไม่ต้องขึ้นมาอีก
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ เก้า พฤศจิกายนค่ะเพจไทยเบอร์มาเรเวย์ทางรถไฟสายมรณะค่ะได้โพสต์ข้อความค่ะซึ่งเป็นการวิเคราะห์นะจากคลิปของแม่ทัพกุ้งที่ให้สัมภาษณ์ค่ะโดยระบุว่าคนขายชาติในกรณีความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรคือใครมาวิเคราะห์กันครับล่าสุดแม่ทัพกุ้งออกมาเผยว่าในช่วงที่มีการรบห้าวันในวันแรกของการรบมีบุคคลบางคนโทรมาขอให้ทางแม่ทัพกุ้งหยุดยิงค่ะบางคนอาจจะจำได้หรือไม่ได้แต่ผมอยากเตือนความจำก่อนเล็กน้อยเมื่อสามเดือนก่อนพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ได้ออกมาเปิดกับช่องข่าวเรื่องใหญ่รายวันของนิววันนะโดยระบุว่ามีความพยายามของคนขายชาติที่ขอให้ทัพภาคที่สองหยุดยิงและขอให้ช่วยกันจับตามองการกระทำของบุคคลกลุ่มนี้ค่ะทีแรกก็มีคนบางส่วนรวมถึงทหารในกองทัพบางส่วนออกมาบอกว่าพลเอกรังสีหวังผลทางการเมืองบ้างอะไรบ้างบอกว่าพลเอกรังสีมั่วบ้างเมื่อวานมีคลิปแม่ทัพกุ้งได้เปิดเผยว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกมีคนโทรมาหาท่านเพื่อขอให้ทางกองทัพภาคที่สองหยุดยิงค่ะผมวิเคราะห์จากคำพูดของแม่ทัพที่พูดในคลิปซึ่งทั้งสองคลิปผมจะแปะให้ฟังในช่องแสดงความคิดเห็นครับแม่ทัพกุ้งพูดถึงผู้บังคับบัญชาคนหนึ่งโทรมาขอแล้วผู้บังคับบัญชาคนนี้มีการเรียกตนเองว่าพี่ด้วยนะซึ่งวงเล็บว่านายร้อยจปรเขานับถือการเรียกรุ่นพี่รุ่นน้องครับใครจบรุ่นไหนก็เป็นพี่ไปใครจบรุ่นหลังต่อให้หลังแค่ไหนก็ถูกเรียกว่าน้องนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าบุคคลนี้น่าจะเป็นบุคคลระดับสูงที่อยู่ในกระทรวงกลาโหมหรือไม่ก็ต้องอยู่กองบัญชาการกองทัพไทยครับแล้วก็วงเล็บบอกว่าซึ่งผมเชื่อว่าไม่ใช่กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะเพราะว่าแม่ทัพภาคที่สองก็รุ่นเดียวกับผบทบซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสายตรงการที่แม่ทัพกุ้งจะเรียกผบทบก็ไม่ได้แน่นอนครับผบทบคือจปรรุ่นเดียวกับแม่ทัพกุ้งเขาเป็นเพื่อนกันอีกอย่างผบทบอายุอ่อนกว่าพลโทบุญสินเสียด้วยซ้ำนะจึงไม่มีทางที่จะเรียกผบทบว่าพี่ได้ค่ะผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจสั่งพลโทบุญสินและพลโทบุญสินต้องเรียกบุคคลนี้ว่าพี่ด้วยก็น่าจะอยู่ในกระทรวงกลาโหมแหละครับแล้วใครล่ะครับเป็นผู้ใหญ่อยู่กระทรวงกลาโหมบ้างในรัฐบาลแพทองธารแล้วคนนี้ต้องเป็นทหารจบนายร้อยจปรภูมิธรรมไม่มีทางเรียกพลโทบุญสินว่าน้องแน่นอนถ้าภูมิธรรมจะเรียกพลโทบุญสินก็เรียกแทนตัวว่าท่านหมดแหละครับเป็นทหารขายชาติผู้ใต้บังคับบัญชาด่าไม่ได้เพราะมีระเบียบอยู่แต่กูเป็นประชาชนกูด่ามึงได้นะไอ จุดๆนะคะกูให้มึงสามคำนะแล้วก็ใส่มาสามคำแล้วบอกว่าขอยกนิ้วโป้งกดไลค์ให้แม่ทัพกุ้งและพลเอกรังสีส่วนไอ้นายพลหัวจุดๆนั้นผมขอยกนิ้วเหมือนกันแต่เป็นนิ้วกลางให้นะครับอย่างไรก็ตามค่ะตามที่ทางเพจดังกล่าวได้มีการวิเคราะห์เอาไว้ค่ะก็น่าจะอยู่ในกระทรวงกลาโหมนะในรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะซึ่งขณะนั้นก็มีนายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและมีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน หนึ่งพันแปดร้อย บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น